คลิปที่แล้วเราพูดถึงเรื่องทานศีล สมาธิ นิมิต และการกำหนดจิตให้มีพลัง และการนำไปใช้งาน ซึ่งก็เป็นที่น่ายินดี หลายท่านที่มีของเก่ามาแล้ว ก็สำเร็จกันเป็นอันมาก ครั้งนี้ผมจะขอมาพูดเรื่อง วิธีเพ่งกสิณคืออะไรเพ่งแบบไหน แก้วประกายพรึกคืออะไร และเสกของยังไงให้ขลัง แบบรวบรัด กสิณคืออะไร ตอนที่ท่านฟังมาถึงตรงนี้ ท่านลองนึกถึงไข่ไก่ ท่านก็จะนึกออกว่า อ๋อ ไข่ไก่มันกลม อย่างไร มีสีอะไรตอนสัมผัสมันเป็นยังไง นั่นแหละคือกสิณ คือการนึกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มาปรากฏในจิต แล้วทำการเพ่งพิจารณาทำสมาธิ พระพุทธเจ้าในศาสนานี้ท่านวางสมาธิไว้ สี่สิบ กอง ผมก็ยกเอายอดนิยมมา อานาปานุสติ ก็คือการดูลมหายใจเข้าออกจนเป็นสมาธิ อสุภกรรมฐานก็คือการดูร่างกายของเรา ถนัดสิ่งไหนก็เอาสิ่งนั้น เพราะในทางที่สุดก็คือสมาธิที่เดียวกัน ส่วนกสิณนั้น พระพุทธเจ้าวางไว้สิบกอง ซึ่งเป็นกสิณที่มีคุณไม่มีโทษ ท่านก็ทำตามพระพุทธเจ้าเถอะ เพราะอุบายในความสำเร็จสมาธิของใคร สู้อุบายของพระพุทธเจ้าไม่ได้ ผมพูดแบบนี้เพราะกสิณนั่น มีมากกว่าสิบอย่างที่พุทธกล่าวไว้ แต่หลายอันก็มีโทษ พระพุทธเจ้าเลยไม่สอน ผมยกตัวอย่าง ท่านมีดาบเล่มหนึ่ง ท่านเอามานั่งเพ่งกสิณทุกวัน ท่านก็จะสำเร็จเป็นกสิณดาบ แต่ดาบนั้นมีต้นทุนในการเข็นฆ่า จึงมีโทษมากกว่าประโยชน์ นั่นเองที่นี้ท่านก็ไปเลือกเอากสิณที่ตัวเองชอบมา เอามานั่งเพ่งแล้ว จดจำรูปร่างให้เหมือนตอนที่ท่านนึกถึงไข่ไก่ เพ่งจนเป็นแก้วประกายพรึก แก้วประกายพรึกคืออะไร คือแสงสว่าง แค่นั้นเลย หากท่านไม่มีวิชาของกสิณมาก่อน เวลาท่าน ปฏิบัติสมาธิ ท่านก็จะเป็นแสงมาปรากฏในสมาธิ แรกๆก็มาวูบวูบวาบวาบ สว่างมั่ง มืดมั่ง ทรงตัวไม่ได้ มันเป็นเรื่องปกติ หากท่านอยากจะทรงตัวของแก้วประกายพรึก หรือโอภาสในภาษาพระ ท่านก็ต้องมีหลักยึดก่อน อาจจะเพ่งไฟ เพ่งสีแดง เพ่งองค์พระก็ได้ เพื่อเอามาเป็นหลักยึดของสมาธิ โดยการเพ่งสิ่งนั้นๆจนสว่างเป็นแก้วประกายพรึก ผมก็สรุปเอาง่ายๆเท่านี้เลย กสิณคือการจดจำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเอามาหลับตานึกทำสมาธิ ให้เป็นกลายเป็นแสงสว่างวาบ หรือภาษาพระเรียกแก้วประกายพรึก ต่อไปการเสกของขลัง นี่มันมีแบบใช้การสวดยัตติเข้าไปเยอะๆ คือคนที่สมาธิต่ำๆ เขาก็มุ่งเน้นสวด หนึ่งร้อยแปดที หนึ่งร้อยแปด หมายถึงเป็นอนันต์ ไม่มีที่สิ้นสุด คือสวดมนต์สวดคาถา เสกไปเรื่อยๆ ตรงไหนที่สมาธิทรงได้กำลังก็เสกเข้า ตอนไหนสมาธิมันตกมันก็เสกไม่เข้า ครูเขาเลยให้สวดเสกไปเยอะๆ กำลังสมาธิเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง สะสมไปเรื่อยๆ แบบนี้ครูเขาเอาไว้สอน นักเล่นนักเสกมือใหม่ เสกเสกสุมสุมไป แต่การที่ท่านจะเสกให้ขลังนั้นจริงๆแล้ว ท่านต้องเข้าสมาธิจนมันเป็นแสงสว่างวาบ ยิ่งสว่างมากยิ่งดี พอมันสว่างสว่างมากๆ ดวงไฟดวงกสิณดวงแสง ได้คงที่ไม่สั่นไหวไปตามกระแส ท่านก็อธิษฐานให้เป็นไปตามต้องการ แล้วเป่าพ่วงเลย จบงาน ผมก็มาอธิบายง่ายๆเข้าใจแบบรวบรัด ว่ากสิณคืออะไร แก้วประกายพรึกที่เขาว่าคืออะไร แล้วครูเขาเสกของยังไง สวัสดี